สวัสดีครับ พบกับ Newsmania อีกครั้งหนึงนะครับสำหรับคลิปนี้ก็เช่นเคยครับเราก็มีเรื่องราวที่น่าสนใจเกี่ยวกับเรื่องของแรงงาน ซึ่งแน่นอนนะครับว่าแรงงานก็มีอยู่ทุกที่ แต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นมันก็มีประเด็นน่าสนใจ โดยเฉพาะแรงงานแถวเยาวราชซึ่งมีแรงงานเมียนมาและลาวเยอะ เนื่องจากว่านายจ้างเนี่ยไม่ใช่คนไทย แต่ว่าเป็นทุนจีน ก็ต้องบอกว่าเป็นทุนจีนสีเทาด้วยครับ จริงๆแล้วเรื่องนี้หลายสื่อก็มีการเปิดเผยกันเยอะว่าเยาวราชเนี่ยไม่เหมือนเดิมนะทุนจีนไปแถวเยาวราชเยอะไม่ใช่ไปในลักษณะเป็นนักธุรกิจด้วยไปวีซ่านักท่องเที่ยวแล้วก็ใช้นอมินีแทน ซึ่งสื่อหลายสื่อเขาก็มีการเปิดเผยเรื่องนี้นะครับ ผมก็จะมาเล่าให้ฟังโดยอ้างอิงจากสื่อของ PPTV ซึ่งจริงๆก็จะมีหลายๆสื่อที่ผมบอกก็คือไม่ว่าจะเป็นไทยรัฐ TPBS อะไรต่างๆนะครับก็คือไทย PBS ประมาณนี้ครับผมโดยตามเนื้อข่าวครับข่าวนี้ก็ เขียนไว้เมื่อวันที่ 16 มกราคม 2566 เขาก็บอกว่าผู้ค้าในย่านเยาวราชและสำเพ็งเผย ทุนจีนเข้าไทย ถือวีซ่านักท่องเที่ยว หอบเงินเซ้งตึกซื้อกิจการ ใช้นอมินีทำธุรกรรมแทน หลังพบขายสินค้าตัดราคา เปิดร้านขายของหลักสิบแต่มีเงินจ่ายค่าเช่าหลักแสนโดยทีมข่าว PPTV ก็ลงพื้นที่สำรวจในย่านเยาวราชและสำเพ็งหลังจากมีการเปิดเผยข้อมูลว่ามีคนจีนที่ถือวีซ่านักท่องเที่ยวเข้ามาทำธุรกิจในย่านเยาวราชและสำเพ็งในลักษณะเป็นการใช้นอมินีคนไทยโดยลูกจ้างของร้านอาหารแห่งหนึ่งให้ข้อมูลกับทีมข่าวว่าเป็นอันรู้กันของคนในย่านนี้ว่าเยาวราชไม่เหมือนเมื่อก่อนตั้งแต่ช่วงหลังโควิดตึกและห้องเช่าหลายแห่งถูกเปลี่ยนมือมีคนจีนซึ่งเข้ามาในรูปแบบนักท่องเที่ยวนำเงินมาเซ้งตึกเปิดร้านทำธุรกิจในย่านเยาวราชมากขึ้นและคนจีนกลุ่มนี้จะไม่จ้างลูกจ้างที่เป็นคนไทยมักจะจ้างลูกจ้างชาวลาวและ แรงงานเมียนมาเพราะไม่ต้องการให้รู้ถึงเบื้องลึกของเบื้องหลังของธุรกิจ ขณะที่เจ้าของร้านในย่านสำเพ็งรายหนึ่งยอมให้ข้อมูลกับทีมข่าวว่าตั้งแต่ช่วงโควิด -19 ระบาดหลายกิจการปิดไปทำให้มีตึกและห้องเช่าจำนวนมากประกอบกับลูกหลานของคนไทยเชื้อสายจีนในยุคปัจจุบันก็ไม่สืบทอดกิจการเป็นโอกาสที่คนจีนเข้ามาใช้ลูกจ้างเป็นคนไทยเข้ามาเซ้งตึกและรับหน้าที่ทำธุรกรรมต่างๆแทนเพื่อเปิดกิจการซึ่งพบว่ามีทั้งร้านอาหารร้านขายของเบ็ดเตล็ดทั่วไป โดยเฉพาะสินค้านำเข้าจากจีน แหล่งข่าวรายนี้ระบุว่าจุดที่น่าสังเกตอย่างหนึ่งของธุรกิจที่คนจีนใช้นอมินีเป็นคนไทยก็คือบางร้านขายสินค้าที่ราคาถูกในราคา 10-30 บาทแต่กลับมีเงินทุนหมุนเวียนที่สามารถจ่ายค่าเช่าตึกได้ในราคา 300,000 ถึง 500,000 บาทต่อเดือนบางร้านเปิดขายของแค่ครึ่งวันหรือไม่กี่ชั่วโมงก็ปิดร้านจึงเป็นที่น่าสังเกตว่าธุรกิจเหล่านี้มีเบื้องลึกเบื้องหลังหรือไม่ซึ่งหากไม่มีหน่วยงานเข้ามาตรวจสอบเกรงว่าธุรกิจทุนจีนเหล่านี้จะแผ่ขยายไปในย่านอื่นของกรุงเทพเพิ่มขึ้น ข้อมูลนี้สอดคล้องกับเฮียน้อยเจ้าของร้านขายเสื้อผ้าที่ค้าขายในย่านสำเพ็งมานานกว่า 20 ปี ซึ่งบอกว่าหลังจากมีข่าวว่าคนจีนถือวีซ่านักท่องเที่ยวเข้ามาทำธุรกิจในไทยมากขึ้น ตนเองจึงลองเดินสำรวจในย่านนี้ พบว่ามีหลายร้านที่ไม่ใช่คน ไม่ใช่คนที่เคยคุ้นเคยกันมาก่อนมาเปิดร้านตั้งข้อสังเกตว่าบางร้านเปิดขายของในราคาหลัก10 บาทแต่กลับมีกำไรเพื่อไปจ่ายค่าเช่าตึกซึ่งราคาเช่าเดือนละกว่าหลักแสนเฮียน้อยระบุว่าการมาของธุรกิจคนจีนผ่านนอมินีจะส่งผลกระทบกับคนไทยที่ค้าขายในย่านนี้เนื่องจากคนจีนกลุ่มนี้เป็นกลุ่มที่มีเงินทุนสูงมักจะขายของราคาต่ำกว่าต้นทุนรวมไปถึงเมื่อ กังวลว่าการมาทำธุรกิจในรูปแบบนอมินีจะกระทบต่อภาพลักษณ์ของคนค้าขายในย่านนี้ ด้านตำรวจนะครับพลตำรวจตรีอาชยนไกรทองโฆษกสำนักงานตำรวจแห่งชาติกล่าวว่าทางตำรวจจะลงพื้นที่ตรวจสอบและบังคับใช้กฎหมายอย่างเข้มข้นต่อไปโดยจะให้สำนักงานตรวจคนเข้าเมืองตำรวจท่องเที่ยวสันติบาลและตำรวจในพื้นที่ร่วมกับกระทรวงแรงงานกระทรวงพาณิชย์ตรวจสอบและบังคับใช้กฎหมายอย่างเด็ดขาดโดยขอย้ำว่าคนต่างด้าวเข้ามาในประเทศไทยจะต้องปฏิบัติตามพระราชบัญญัติคนเข้าเมืองปี 2522 และพระราชกำหนดการบริหารจัดการการทำงานของคนต่างด้าวปี 2560 หากฝ่าฝืนมีความผิดทางอาญาและมาตรการห้ามเข้าประเทศก็ต่อไปอีกทั้งนายจ้างหรือคนผู้รับคนต่างด้าวเข้าพักจะต้องปฏิบัติตามเงื่อนไขหลักเกณฑ์ที่กฎหมายกำหนดไว้เช่นเดียวกันส่วนทางกรมพัฒนาธุรกิจการค้ายืนยันชาวจีนถือวีซ่านักท่องเที่ยวเข้ามาทำธุรกิจร้านอาหารร้านค้าขายที่เยาวราชไม่ได้เพราะเป็นธุรกิจที่ห้ามคนต่างชาติทำหากต้องการต้องได้รับอนุญาตก่อนก็ว่ากันไปนะครับ เขาก็บอกว่าได้มีมาตรการป้องกันตรวจการกระทำในลักษณะนอมินีโดยคนไทยที่ร่วมทุนในนิติบุคคลต้องแสดงหลักฐานที่ธนาคารออกให้เพื่อรับรองหรือแสดงสถานะการเงินและเมื่อจดทะเบียนเป็นนิติบุคคลแล้วจะมีการตรวจสอบว่ามีการใช้คนไทยถือหุ้นแทนหรือกระทำในลักษณะนอมินีหรือไม่โดยจะตรวจสอบข้อเท็จจริงพยานและหลักฐานก็ขอให้ตรวจจริงๆนะครับเขาก็กล่าวต่อว่าขอเตือนคนไทยที่ถือหุ้นแทนคนต่างด้าวหรือร่วมเอาชื่อเข้าเป็นผู้ถือหุ้นโดยไม่ได้ลงทุนจริงหรือให้การสนับสนุนร่วมประกอบธุรกิจกับคนต่างด้าวโดยแสดงว่าเป็นธุรกิจของคนไทยเพื่อให้คนต่างด้าวประกอบธุรกิจโดยหลีกเลี่ยงกฎหมายต้องระวังโทษจำคุกไม่เกิน3ปีหรือปรับตั้งแต่ 100,000 ถึง 1 ล้านบาทหรือทั้งจำทั้งปรับและยังมีโทษปรับรายวันอีก 10,000 ถึง 50,000 บาทนะครับ 10,000 ถึง 50,000 บาทจนกว่าจะเลิกจริงแค่นี้ลงโทษไม่ได้นะครับก็จะให้ดีเนี่ยถ้าทำอย่างนี้โดยเฉพาะเป็นธุรกิจสีเทาก็ต้องมีบทลงโทษให้หนักหรือก็ให้กลับประเทศไปเลยยิ่งเป็นนักท่องเที่ยวด้วยนี่ก็เป็นปัญหาของทางเยาวราชและสำเพ็งนะครับที่ทุนจีนเนี่ยเข้ามาแล้วก็ มากว้านซื้อเลยนะครับมาเซ้งมาอะไรต่างๆแน่นอนนะครับว่าเจ้าของตึกเนี่ยก็เห็นค่าเช่าเขาก็คงประมาณว่ายินดีกว่ามานั่งขาย <laughs> พอได้ค่าเช่าขนาดนี้ครับ 100,000 ถึง 500,000 บาทเนี่ยสบายๆเลยก็คือเหมือนกับว่าเป็น passive income ของตัวเองครับนอนสบายก็ได้ขนาดนี้ไม่ต้องมาขายขณะที่คนจีนที่มาเช่าแล้วขายเนี่ยไม่ทราบว่าเขาทำอะไรขายของเล็กๆน้อยๆไม่มีทางได้กำไรนะครับก็ว่ากันว่าน่าจะมีการฟอกเงินหรือทำธุรกิจผิดกฎหมายโดยมีการเป็นการเปิดกิจการบังหน้าหรือเปล่าอันนี้ก็ไม่ทราบแล้วถ้าเกิดว่ามันเป็นเยอะๆอย่างเงี้ยแน่นอนนะครับว่าเจ้าของตึกถ้าเกิดว่าได้เงินขนาดนี้หลายคนก็คงจะประมาณว่าเอาก็เอาอะไรเงี้ยดีกว่ามานั่งขายมันจะทำให้ เยาวราชและสำเพ็งเนี่ยมันก็อาจจะเปลี่ยนไปแล้วเกิดว่าคนไทยจริงๆนะครับคนไทยจริงๆที่เขาอยากจะมาเช่าอะไรประมาณนี้เขาก็สู้ราคาไม่ไหวโอ้โหค่าเช่าแพงขนาดนี้ก็เป็นการกีดกันคนไทยที่จะค้าขายนะครับดังนั้นก็ถือว่าไม่ถูกต้องสำหรับคนจีนที่เข้ามาในฐานะวีซ่านักท่องเที่ยวคุณก็ไม่ได้มาค้าขายจริงแล้วคนไทยบางส่วนที่อาจจะเห็นแก่ค่าเช่านะครับผมก็ว่ามองว่าไม่สมควรแหละควรจะเปิดโอกาสให้คนไทยได้ทำมาหากินจะดีกว่าแต่ก็เข้าใจว่ามันก็แพงมากนะครับผมสำหรับค่าเช่าเนี่ยเขาก็เอาซะเลยจากที่เมื่อก่อนประมาณ 70,000 ถึง 100,000 ตอนนี้ก็ 100,000 ถึง 500,000 บางข่าวก็บอกว่า 300,000 ถึง 500,000 เลยทีเดียว ครับ สำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอขอบคุณมากครับที่รับชมรับฟังใครมีคอมเมนต์ติชมอะไรก็สามารถเมนต์ไว้ที่ด้านล่างได้เลยนะครับขอบคุณครับ